สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาเที่ยว อันเดอร์วอเตอร์ เวิลด์ เนาะค่ะ เป็นอ่าอุโมงค์ อุโมงค์ปลาเนาะค่ะ นะเดี๋ยวเบิ่งก็สิเห็นนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะทุกคน เพิ่นจะเฮ็ดเป็นอ่ะ กระจกเนาะค่ะ กระจกไอ เข้าถูกทางบ่เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะข้างในเพิ่นก็จะเป็นปลาหลากหลายชนิดเนาะค่ะทุกคน หันมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปเบิ่งข้างในอีกเนาะค่ะทุกคน คนก็หลายหลายเด้อค่ะ กำลังเข้ามา
Let's see the giant one.
นี่ค่ะ
Yes.
ปลาสิงโต
Fish. What is name
เดี๋ยวเดินต่อเนาะค่ะทุกคน
See,
เก็บคลิปไปเรื่อยๆ
blue spotted ribbon tail ray.
อันนี้ปลาปักเป้าหน้าหมา
No, you can't touch it. It's in the water.
ใส่เนาะตัวเพิ่นเนาะค่ะ
How can you touch it?
บ่เห็น
Yes, this is lionfishes. Where are they? See this? Lionfishes. What's the name?
ก็จะเป็นอุโมงค์เขาค่ะทุกคน
Lionfish is on. Huh?
อืม
Don't scare others.
อันนี้เป็นปูเนาะ ค่ะ
Black spotted puffer. Where it is? See, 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 clownfish.
เป็นป่า เดี๋ยวหาเบิ่งชื่อก่อนค่ะทุกคน
What is this? This is Japanese giant spider crab.
ปลาไหลมอดเล่ลายเสือปลาไหลเนาะค่ะทุก คน
This is a sea star. It's inside, I guess.
นี่ค่ะ
It's hiding inside. This one. Can you see it? It's moving like a, a, a tiger.
ไปเดินเข้าข้างในก็สิมืดแน่เนาะค่ะทุกคน
This is leopard moray L. E, moray eel. Moray eel, leopard. Stonefish. I think it's in the stone zone. Can you see any stonefish?
It is a stone. No, it's stone fish. It's moving. Don't touch it.
จะมืดแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปก็จะเป็นอุโมงค์ป่า
Batfish. This is batfish. The bigger one. The smaller one is rabbit fish. The be- yellow one. It's at the back.
บางคนค่ะ
And there is one.
อันนี้เป็นปลากระเบนเนาะค่ะทุกคน
This is Serbian.
ปลากระเบนเพิ่นหลบค่ะ
See, you liked it? See, see, again the tiger fish.
นี่ค่ะ
Ooh. See fishes.
นะคะเบิ่งข้างในเนาะค่ะทุกคน
Small, small batfishes. Come see. Look here. That's a bigger one. What is this? This is underwater sea world. What's this?
ก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะ เพิ่นบ่ให้เปิดแฟลชอะนะคะ
This is also a batfish. The bigger one batfish. What is this? Oh my God.
นี่ค่ะมันจะเป็นอุโมงค์เข้ามาเลยเด้อค่ะ อุ้ย
ปลายักษ์ของเขา
นั่นปลาฉลามค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เบิ่งข้างบนอีกเนาะค่ะทุกคน มีโอกาสก็มาเที่ยวกันเด้อค่ะ อันเดอร์วอเตอร์ เวิลด์ เมืองพัทยาค่ะ อยู่บ่ไกลจากพัทยา คงจะมี อี พี สองอยู่เนาะค่ะ จังสิเก็บอ่าคลิปเบิดเนาะค่ะ คนก็เริ่มมาหลายเด้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นป่าหยัง นี่ก็เพิ่งเดินได้หน่อยเดียวทางเข้ามานะคะ
ଭାଇ follow me.
วุ่นวายตามจับคลิปเปล่าก็บ่ทัน <laughs>
Sunu.